กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้อง แนวทางเข้านะคะ เก้าสี่ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ เก้าสี่ ล่างนะคะ หนึ่งศูนย์ นะคะ เข้าเต็มๆนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วนบนนะคะ สี่สี่ นะคะ ก็มาเต็มๆนะคะ สี่สี่ สรุปแล้วนะคะ เลขน้อย โอกาสเข้าก็ยาก โอกาสหลุดก็ง่ายเนาะพี่น้องจ๋า ก็เข้าก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องไม่หลุดนะคะ เข้าบนล่างอยู่นะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ท่านใดอยากได้แนวทางธูปนะคะ ฮานอยจุดแท่งเดียวนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาจุดสองแท่งนะคะ ในห้องก็เข้าสุดๆเหมือนกันนะคะ เมื่อวานก็เข้าสองนอยนะคะ ถ้ามีรัฐบาลลาวพัฒนามาตั้งแต่ฮานอยไปถึงลาวพัฒนาแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ เอส โอ นะคะ ดี เอ เอส เอ นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ เก้าเก้า นะคะ ดอเด็กนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มีหนึ่ง มีสี่ มีสาม มีเก้า มีแปด แล้วก็มีห้านะคะ ส่วนชุดเด่น แอดมินให้เด่นไปที่สี่ กับแปดนะคะ เราก็มาเจาะสี่กันนะคะ ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ใส่สี่ศูนย์ เจริญพรและพี่น้อง โอ้ยเนาะ สี่ สาม สี่ แปด นะคะ ส่วนเด่นแปดนะคะ ก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า นะคะ ใส่แปดหกไปด้วย ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น ชุดกัน ก็จะเป็น สามเก้า สามเก้า สามหก นะคะ แล้วก็จะเป็น เก้าเจ็ด หกเก้า สี่ เก้านะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หกหก ห้าห้า เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสี่สาม แปดสี่ เจ็ดเก้า สามเก้า สามหกนะคะแล้วก็จะเป็น หกเก้าเนี่ยแปด ไม่ติ๊กเลยนะคะแปดเงินลายนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยแห่งกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า